งามเลยจ้ะ โอ้โห ดูอันนี้จ้า นี่อยากได้รุ่นนี้นะ นี่ โอ้ย นกกระแหน่นกระตอดมือซะกระจุยแล้วพี่น้อง นี่อีก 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 สุดเอื้อม โอ้ย งามๆเลย มาปีที่แล้วมาไม่ทัน ได้แต่อันเฒ่าๆ อันนี้อย่างงามเลย ว้าว พี่น้องจ้า โอ้ สามต้นสี่ต้นตรงนี้ โอ้ย ไม่ได้เอามีดมา งามจ้า นี่ปรารถนาอยากจะได้อยู่แล้วแบบนี้ งามเนาะพี่น้องเนาะ ไปแกงส้ม มันเปรี้ยวๆเด้อ อันนี้เปรี้ยวหน่อยๆ อ้าว เด้อเด้อ นึกว่าเจ้าของที่เขามา นั่น จะบอกว่าเก็บเอา เก็บไปเถอะ อุตส่าห์ไม่พูดไม่ปากตอนต้นคลิปเด้อพี่น้องเด้อ หมาจะเห่า พอมันได้ยินเจ้าของเขาเองมันก็ไม่เห่า พูดได้แล้วทีนี้ เมื่อกี้ปั่นจักรยานผ่านมามันเห่าพี่น้องเอ้ย มันเลยเงียบเสียง โอ้โห โอ้ย แน่นมาก โอ้ย หักหมด มุ่นกระจุยกระจายหมดพี่น้องเอ้ย มันเป็นป่าเป็นดงมันขึ้นยังไม่หมดจ้ะ อันนี้เพิ่งเริ่มแรกแหกหมานเด้อ อ่อนๆตะปุตะมิขึ้นมาอยู่นี่ ให้มันยาวก่อนมันเอาไม่ได้ เนี่ย อย่างงาม หันมาทางนี้อีกพี่น้องเอ้ย แม่มาตอนแรกเห่าอย่างดังหมาก็ได้ พอได้ยินเจ้าของเขามันเลยไม่เห่าแล้ว โอ้ นี่ ตัว สวยงามมาก มันยังไม่ขึ้นหมด เมื่อปีที่แล้วมาช้าเห็นไหม ตอมัน ต้นเขาใหญ่ๆเนี่ย ว่าผักบุ้งฝรั่ง โอ้ย ต้นลำใหญ่ปานหน่อไม้พี่น้อง เอานี่ก่อน เดี๋ยวค่อยมาอีกจัก 2 วัน อู้ อันนู้นตะปุตะปิตะมุตะมิขึ้นมาอยู่ นกกระแหน่นตอดมือ อ้าว พี่น้องเอ๋ย สองต้นนี่อย่างไง มองไม่เห็น ลำนี่ลำเถาแล้วเนี่ย ลำมันแห้งแล้ว มันบังอยู่ ว้า แต่งามแท้พี่น้อง ออนซอนพี่น้องเอ๋ย ไม่ใช่ผักบุ้งอะไรอย่างกันนี่ เขาเอิ้นอีหยังเนี่ย ปานหน่อไม้พี่น้อง อันนี้งัดเอาไง ปานไปหาหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ย งามคักออดหลอดเลย เดี๋ยวมาเอาตรงนี้อีก อุ๊ย นั่งทับกิ่งมันหัก เกือบหงายหลัง มันมีแต่ก้อนหิน ทับเอาพี่น้อง โอ้โห หักดังโป๊ะโป๊ะเลย นู่นน่ะ ป่ามันต้นเถาๆ มันเต็มอยู่ เป็นป่าเป็นดงอยู่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยหลอยมาเอาอีก อยู่นู่นในเงานู่น เกือบจะกลับบ้านแล้วเด้นี่ ตาเอ้ยตา เป็นผัวยายจริงๆ ตัวนี่ อุ้ย นั่งทับนกกระแหน่น ทับต้นแย ต้นแยตอด มันกำลังขึ้นตะปุตะปิตะมุตะมินี่พี่น้อง เห็นน้องคนหนึ่งเขาเอา เขากินดิบ แต่ยายสนยังไม่เคยเด้อ เอาหนักหมาเห่าแล้ว เอา มันได้ยินเสียงไม้ฮะ กลับบ้านไม่เองพี่น้อง หมาจะเห่าแล้ว นี่ มันอยู่ไม่ไกลจาก ไม่ไกลบ้านเขา แต่มันเป็นที่หลวงอันนี้ โอ้ย เสร็จเลย ใส่กางเกงวอร์มมาด้วย ดู จักอะไรต่ออะไรพี่น้องเอ้ย เอ้ย มันตำขา คือบ้านเองไหม เนี่ย ดู โอ้ย ตรงนี้กอนี่ได้บักหลายพี่น้อง กอนี่กอเดียวเกือบหนีแล้วนะนี่ แดดมันแยงตายายมองไม่ถนัด อย่างงามเลยจ้ะ นี่ ว่าจะเมือบ้านแล้ว ยิ่งแต่เห็น มาเด้อพี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ เฮ้ย โอ้ย ดูตอนนี้ มันขึ้นใหม่ๆ โคมป่าอยู่ นู้นอีกอันนึง นั่น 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 พูดดังก็ได้ อุ๊ย นกกระแหนนกระตอด หมาเห่าวิ่งหนีหมาพี่น้อง จักรยานอยู่ตรงนี้ อ้าวไม่ใช่เขาลอยเอากระเป๋ากระตังไปแล้วนี่ เลิกงานมาจ้ะ เลยแวะป่า ไป เสร็จเลย สารพัดเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งนกกระแนนตอดกับพวกนั้น ตำแยตอดขาพองหมดละ อุ้ยพี่น้องเอ้ย ได้ไอ้อย่างงามเลย เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเด้อ เดี๋ยวตามกันมา เดี๋ยวจะลัดเลาะไปทางนี้ ไปทางลัดเด้อ ไปทางลัด เขาเรียกว่าลัดโคกไปพี่น้องเอ้ย เจอป่าอันนี้พี่น้อง ถึงบอกว่ามาทางลัด ถ้ามาทางลัดเนี่ยมันเป็นแม่น้ำเด้อ ตรงนู้นมันเป็นแม่น้ำจ้ะ มันเป็นแม่น้ำ เป็นคูคลองแม่น้ำ ตรงนี้โอ้ย เดี๋ยวมาแหวกดูก่อน มันแก่ยัง ผักชีล้อมเด้อจ้ะเด้อ เอาไปจักกำก่อน ไปถึงบ้านจะได้ไปพัดกินก่อน เอาไปสักกระทะหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยอ่อนๆเลยตรงนี้ ใกล้ๆบ้านยายสนมันแก่หมดแล้ว มันรอฝนไม่ใช่มันแก่จ้ะ <laughs> ก็ขึ้นมาก็นี่แหละ โดนแดดแป๊บเดียวมันก็แก่ เมื่อปีที่แล้วเด้อตรงนี้ ท่วมหัวเลย นั่งอย่างกันเนี่ยต้นท่วมหัวเลย มันงามฝนมันดี ปีนี้ฝนไม่มี เอาไปพัดก่อน ไปถึงนี่ไปพัดอันนี้กินก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าเพิ่งเปิดหนีไปไหน เดี๋ยวไปพัดกินด้วยกัน ได้ผักชีล้อมงามๆนี่ โอ้ย ตำแยตอดมาเลย คันไปหมดเลย ตรงไหนก็ป่าลาดแล้วทีนี้ อันนี้ก็จะแก่เกินเด้อถ้าแบบนี้มันแก่เรากินดิบไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาอ่อนๆแบบนี้ถ้าเอาไปกินดิบไปกินส้มตำ จิ้ม คนไหนกินปลาร้าบองได้แซ่บเวอร์เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็พอกินได้อยู่เอาไปพัดจ้ะ ถ้ากินดิบๆเดี๋ยวมันระคายคอเด้อเดี๋ยวจะว่ายายหนูกินตามยาย <laughs> หนูคันคายคอ โอ้ยหอมแค่เก็บแค่นี้ก็หอมแล้วพี่น้องเอ้ย มาป่านี่เสียงดังได้เด้อ อันนั้นมันอยู่ หมาได้ยินเสียงกรอบแกบแม่หูมันดีขนาดเด้อ มันได้ยินเสียงมันก็ เห่าเราแล้ว ตั้งแต่หิมะละลายมายังไม่มีฝนเลยพี่น้องเอ้ย เอา แบกตรงนี้ เอาไม่ต้องเอาอ่อนเยอะ มันจะไม่ได้น้ำไม่ได้เนื้อ อันไหนพอกินได้ก็เอา เลิกงานมาแวะป่าเดี๋ยวคุณตาบอกว่า ทำแปลงผักไปให้เราทำไมไม่เห็นมาปลูกอย่าว่าอีก นี่งามๆจ้ะ หากินตามฤดูกาลเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเราไม่มีฤดูกาลแบบนี้ก็ไม่ได้กินดอก เดี๋ยวก็หนาวอีกแล้วเนี่ย งามอยู่ได้งามอยู่ อันนี้ก็แก่เร็ว ขึ้นมาก็แก่จ้อย พอตะโผดินนี่ ไปต้นแม่เปิ้ลเอ้ผักกุ่มฝรั่งผักกุ่มฝรั่งนั่นยิ่งแต่เร็ว แดดออก2 วันพี่น้องเอ้ย แก่หมด วันนั้นเก็บไปใส่ต้มปลาก็แซ่บแซ่บ มันไม่เหมือนอยู่เมืองไทยเองเด้อพี่น้องเด้อเมืองไทยเราก็ อย่างว่าเนาะ หากินได้ทุกฤดูกาล มีผักให้กิน อันนี้ก็นี่แหละฤดูกาลเดียวนี่ เดี๋ยวฤดูร้อนจริงๆไม่ใช่ว่าจะมีให้กินเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นดอกหมดจ้ะ มันแก่จ้ะ มันก็ เก็บได้ในฤดูใบไม้ผลินี่แหละ พอฤดูร้อนก็แก่เป็นดอกหมดพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเราตัดมันก็ขึ้นมาเรื่อยอยู่ตัดแล้วมันก็ขึ้นมา อันนี้มันนั่นมันก็ถมกันไว้เรื่อย วันนั้นมีคุณปีที่แล้ว มีป้าคนนึงมาเห็นยายสนเก็บ เข้าไปคุยกัน ว่ายายสนกินอะไรไปทั่วทิศทั่วแดน แต่เพื่อนบ้านไม่เป็นไรจ้ะเพื่อนบ้าน ป้าเข้ามาพายายสนกินดิบเมื่อก่อนยายสนไม่รู้ว่ากินดิบได้เด้อ ป้าเพื่อนบ้านมาเขากินดิบให้ดู ก็เลยกินกับเขา โอ้ยหอมพี่น้อง หอมหอม หันหน้ามาคุยกันจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไปคุยไปเนาะ มันดู อย่างกันนี่ มันถามว่าพัดได้ไหมพัดได้อยู่ถ้าเอาไปพัดเด้อ ถ้ากินดิบก็กินอ่อนๆจ้ะ มันคลิปที่ผ่านมาแหละกินให้ดูเผื่อคนไหนยังไม่ได้เข้ามาชมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ เนี่ยเราจะว่ายายแกโม่ไหมแบบกินได้กินดิบได้กินได้จ้ะ มันจะมีกลิ่นด้วยค่ะเด้อ ก็กลิ่นของเขาแหละผักใครผักมัน ยายสนแบบมันหอม อุ้ยปลาร้าบองคือจิแซ่บพี่น้องเอ้ย <laughs> อร่อยหลาย แซ่บอยู่เด้อ กินแทนผักชีเองอ่ะผักชีล้อมมาสั่นวะ เอาเถาๆจักหน่อย ใบแก่ๆจักหน่อยมันจะได้ไปพัด ได้มีน้ำ ได้น้ำได้เนื้อจักหน่อยเอาอ่อนหลายมันก็พัดไม่ได้ เอ๊ะมันเก็บนานไม่ใช่ดอกหิวข้าวแล้วพี่น้อง ไม่ได้ห่อข้าวไปกินไปทำงาน ว่าเลิกบ่ายโมงมากินบ้านว่างั้น เลยหิวข้าวเลย แซ่บ เดี๋ยวบางคนมาเห็นจะว่ารอยอะไรจะว่าอีกแหละ <laughs> ป่าตรงนี้ลาบไปหมดนี่ รอยยายสนตาแตกนี่แหละ มันอ้วอยู่มันอ้วอวบอยู่นี่มันต้นใหญ่ๆเลยจ้ะ ตรงนี้ ยังไม่ถูกฝนสักทีนะเนี่ยตั้งแต่หิมะละลายมา ข้างบ้านยายสนมันมีแต่ต้นน้อยๆมัน อัน เนี่ย งามแทะเพ่งน้องเอ้ย วันนี้หมานหมานเด้อ ได้ผักสองกษัตริย์เลย มันเถ่าก่อน ได้กำใหญ่แล้วเด้นี่กระทะหนึ่งแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ได้กระทะหนึ่งแล้วแหละ พอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปหาเก็บ ไงก็ไปกินข้าวก่อน เอากองไว้นี่ <laughs> คานไปหนาไปเรื่อยพี่น้อง ได้อยู่ได้นี่ทางผักบุ้ง ทางผักชี นี่ก็ได้กระทะหนึ่งละ นี่ค่ะ ใส่ถุงไป ปนกัน เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อหามองใส่ก่อน ไปกลับบ้านเองพี่น้องต้นเมเปิลก็มีตรงนู้น ยื้อเอาถึงไหมเนาะ ได้ถุงใหญ่อยู่ ดูป่า เสียงนกจากธรรมชาติเด้อพี่น้องจ้า มาเด้อใครจะไปเป็นเพื่อน ย่านผีหลอกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ป่านี่มันยังไงล่ะมันเปลี่ยวเนาะมันอยู่ใกล้น้ำอันนี้ก็เป็นแม่น้ำอีกฝั่งนึงก็เป็นโคก บางทีอะ ชวนเพื่อนบ้านมาไม่กล้ามาคนเดียว มันเป็นทางลัด แต่มันไกลไม่ใช่ลัดเด้อลัดอ้อมเด้ออ้อมโคก ไปถนนใหญ่แล้วก็เลี้ยวลงซอยกลับบ้าน อันนั้นจะง่ายกว่า ว่าตามโคกเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านนอกก็อย่างกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปยากอยู่เด้อยายสนหลงทาง มาเห็นแม่น้ำตรงนี้ เนี่ย มาเห็นแม่น้ำตรงนี้หลงทาง อันนู้นมันบ้าน ไอ้ตักนี่บ่ะ เดี๋ยวปั่นจักรยานกลับไปก่อน เตลิดทางซอยเข้าบ้านตัวเองพี่น้องเอ้ยหลงทางกลับไปก่อนเด้อ นู่นจำกองหินได้ตรงนู่นกองหินถึงแม่น ไอ้ทางเลี้ยวเข้าบ้านตัวเองหลงทางพี่น้องเอ้ย นู่นกองหินนี่ตรงทางเข้าบ้านตัวเอง โอ้ยเดินขับรถเตลิดซอยกลับบ้านเลยจะขึ้นรถอ้อมโคกอันนี้ อ้อมแม่น้ำอยู่พี่น้อง ถึงว่าเอ๊ะซอยอะไรเล็กๆตรงนี้ ที่ไหนได้ทางเข้าบ้านตัวเอง หลงซอยพี่น้อง เนี่ยทางแยกอยู่ตรงเนี้ย อุ้ย เป็นโคกตรงนี้มันเป็นโคกเป็นโคกแล้วทีนี้มันก็อ้อมแม่น้ำไปนู่นยายสนเตลิดซอยเข้าบ้านตัวเองถ้าไปนู่นก็จะไปทะลุไอ้ตรงที่ว่าเราเก็บผักเมื่อกี้นี่เด็กพี่น้อง โอ้ยหลงซอย เนี่ยทางเข้าบ้านตัวเองมันเป็นทางแบบนี้ <laughs> โอ้ เหนื่อย เห็นทางกลับบ้านแล้วนู่นบ้านยายสนอยู่นู่น อยู่ตรงนู่นเด้อ โอ้เหนื่อย จูงเอาค่ะจูงจักรยานเอา ตรงนี้เป็นป่าผักป่าเอ้ ผักเอ้ หญ้าตะกแตนยังไม่ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย มันแรงหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวเก็บหญ้าตะกแตนให้มันมีฝนก่อนจ้ะ ตอนนี้มันมีแต่ น้ำที่ว่าหิมะละลายแค่นั้นเอง แห้งแล้งมาก ยายสนอยู่ภาคกลางเด้อพี่น้องเด้ออยู่ยุวัสกุลา เมืองยุวัสกุลา ฝนยังไม่ตกเลยทางนี้ ไม่รู้เขตอื่นมันตกไหมโอ้เดี๋ยว ตั้งหลักก่อนเด้อ ข้ามคลองน้ำข้างน้องน้ำก่อน <laughs> เดี๋ยวจูงรถข้ามตรงนี้ก่อน ตีหอบเลยพี่น้องเอ้ยถึงบ้านแล้วจ้ะ มาถึงบ้านแล้วเด้อ คุณตาเอาดินใส่แปลงผักให้แล้วจ้ะ มิตา ถามว่าอันเขียวๆเอาไว้ทำไมคุณตานึกว่ายายสนหว่านผักเอาไว้ อันนั้นน่ะ อันนี้มันเป็นหญ้าน้ำ <laughs> แกเอาไว้ขย่อมนึงพี่น้องเอ้ย ผักยายสนเหี่ยวหมดเลยนี่ ซื้อมาเมื่อวานว่าจะมาปลูกให้แกเอาดินใส่เอาไว้ให้ อันนู้นผักชีกำลังขึ้น อุ้ยเหี่ยวหมดพี่น้องเอ้ย เอาน้ำใส่ก่อนเด้อ เดี๋ยวเข้าไปกินข้าว ผักยายเหี่ยวหมด คนขยันก็ขยันอยู่วันยังค่ำแกก็อยู่แต่ตรงนี้เลยจ้ะ ไปกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องค่อยมาปลูก แดดร่มลมตกก่อน บ้านนอกบ้านนอกเด้อพี่น้องเอ๋ย อยู่คือบ้านเองนี่แหละ ดูทั่ว อยู่บ้านเองยายสวนป้า พี่น้องคนที่เคยได้เข้าไปเห็นเนาะไม่ขนาดนี้ดอกเด้อ มาอยู่นี่ไอ้อย่างคัก โอ้ นี่กระตา สัมภาระเอาน้ำไปกิน ได้พักถุงหนึ่งไปแหละ เข้าบ้านแล้วพี่น้อง หิวข้าว Onko sulla ruokaa? Onko perunaa vielä? On.
Onks toi se?
ป้ามากินข้าวเด้อ ตามมาเด้อ Tule syömään. นี่แหละค่ะ เราก็อยู่กันสองตายาย มีอะไรก็หาแจกกันกิน คุณตาเตรียมต่อไอ้รางน้ำเอาไว้ อันนั้นมันเป็นรางน้ำแล้วก็ไปใส่ถังขาว ถ้ามีฝนก็จะได้เอาไว้รดผักจะได้ไม่ต้องหิ้วไกล คุณตาก็ขยันขยัน น้อยได้ผักชีล้อมอ่อนๆเลย เดี๋ยวไปผัดกิน อันนี้ก็มีแต่อ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะอ่อนซ้อน งามหลายกำลังตะปุตะปิเลย เดี๋ยวขอเทใส่ไอ้กะละมังก่อนเด้อ